เบื้องหลังการเข้าบ้านผมอะ นี่ต้องมีคนบอกลายครับไม่งั้นเข้าไม่ได้ขูดทุกคัน มาเลยมาเลย นี่ครับน้องเมลน้องเมลมาแล้วครับ
ของพี่ลิ้นหน้าล่อหมดแล้ว
มาเลย สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Control Racing นะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงครับก็ได้นัดเพื่อนๆครับออกไปขับรถเล่นกัน ก็ครั้งที่แล้วครับเพื่อนไกด์ไปเปลี่ยนคลัตช์มา ก็อยากรันอินก็เลยพาเขาไปขับรถเล่นพอดีครับก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราจะไปที่ไหนดีนะ ดูทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ๋อเช็คกันนี่อ่ะอ่าเช็คสามประตูเลยอ่ะ
เก้าศูนย์ต้องเช็คน้ำมันเครื่องครับ
เนี่ย เดี๋ยววันนี้เราสามประตูออกไปนะครับ <coughs> นี่น้องเมล
แอร์ไม่มีไม่เป็นไรน้ำมันเครื่องจะขาด
<laughs> เมลเพิ่งมา เมื่อกี้ขู่ตลอดทางเลยครับเข้าบ้านผมมา อืมเจ็ดรถกัน มา ตอนนี้กำลังดีไม่ร้อนมากเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า ไปครับ นี่ครับ มีตากล้องตู่นั่งหลังครับคอยเก็บภาพบรรยากาศ การเดินทาง <laughs> มือถือนะครับตอนนี้ไม่มีอุปกรณ์อะไรยึดครับ <laughs> มือถือถ่าย
คนล้วนๆ
แดดกำลังดีครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ
อืม
เติมน้ำมันหน่อยครับ แปดห้าสามร้อยครับ นี่ครับ แปดห้าเดือดน้ำมันครับสามร้อยก็ไปได้ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มนะครับนี่นัดเพื่อนไกด์มาเจอที่ปั๊มพอดี เฮ้ยว่าไงไกด์
เออว่าไงวันนี้
เอ๊ วันนี้ไปร้านกินที่ไหนดี
ไปบางแสนปะล่ะ
ไปบางแสนเหรอ
วิ่งยาว
บางแสนก็ได้เดี๋ยวขับไปยาวๆพอดี
ลอง
ร้านดินในตัวด้วย
ล้างปั๊มหน่อย
ๆเออ
ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินที่นู่นเลยก็ได้ตอนเช้าพอดีเช้าเช้าอย่างนี้
เฮ้ยหิวแล้วเนี่ย
ไปอยู่
หิวแล้วเนี่ยหาอะไรกินก็ได้
<laughs> อยู่อีกแล้วโอเคมาเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลาไปไปไปเลยมาไปวะ
มา
เดี๋ยวไปเจอไอ้ก๊อตอีก
นี่ครับ เอาตากล้องตู่ถ่ายต่อตู่ขึ้นเลยขึ้นรถเลย รถจะเบาะหลังแข็งเลื่อนไม่ได้อีก ขึ้นก็ นี่ครับ ถ้าตัวอ้วนนี่ขึ้นไม่ได้นะครับสภาพนี้
เอ้ยได้อยู่ ได้อยู่
โอเคครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ กระจกขึ้นหรือว่าตัวเสียไหมไม่ขึ้น ต้องใช้มือช่วยเนี่ย
เชี่ย
โอ้โหกดปุ่มแล้ว
ไป
ไม่ขึ้นมากเนี่ย เอาแล้วจบจบไม่ไม่ขึ้นแล้ว
เรียบร้อยครับกระจกไปแล้วครับ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์จัด ไปต่อครับไปต่อวันนี้รถก็ค่อนข้างเยอะ เอาหมดแล้ว
นี่ครับตอนนี้ก็ถึงร้านข้าวเหนียวหมูแล้วครับ นี่ ก๊อตครับรุ่นน้องในทีมครับเด็กชลบุรี พามาจัดร้านข้าวเหนียวหมูครับ เป็นไงก๊อตแหมไม่เจอกันนานเลย
ดี
ข้าวเหนียวหมูร้านร้านสูตรวะเนี่ย
ตื่นสายเลย
เหนียวหมูร้านสูตรเลยเหรอ
ตอนนี้ทีเด็ด
ร้านนี้ที่เด็ดอีกแล้วไปไปซื้อของกินอ่ะหิวแล้ว
เดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือน
เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับ นี่ครับข้าวเหนียวหมู เช้าเช้ากินข้าวเหนียวหมู กำลังหิวเลย
อยู่นะครับน้องๆผู้หิวโหย
ทีมงานทีมงาน
น้องๆผู้หิวโหยครับ
ไอ
นี่แห้ง ร้านนี้ได้รีวิวจากวงในด้วยนะครับ
ครับ
ไกลซื้อกี่ไม้
นี่ครับข้าวเหนียวหมูเช้าเช้า
อันนี้หมูอะไรครับ
ไอ้ตู่ไม้เดียวเขาไม่ขายนะ <laughs> ซื้อไม้
ซื้อสิบไม้
ซื้อไม้เดียวไม่ได้นะ
ไก่สองไม้
นี่ครับขยับรถหน่อยครับ มี ที่เจ้าของร้านข้าวเหนียวหมูครับเขาขอถ่ายรูป ถอยเข้าไปเลยโต
เรียบร้อยเอ้ย เกือบแล้วครับ น้องเมลเราเกือบเกือบหลงแล้วครับ บางอย่างก็ไม่ฟรี ใช่เหรอ
ถึงบางแสนแล้วแล้วนะครับ ก็บรรยากาศกำลังดีครับ แต่ข้างในเขาไม่ให้เข้าไปนะครับ ยังยังปิดอยู่นะครับ ก็เลยมาจอด กินข้าวเหนียวมูนนะครับ
ข้าวเช้านะ
ข้าวเช้าแล้วนี่ข้าวเช้า
ข้าวเช้าได้แล้ว
บรรยากาศก็ดีครับรถน้อย จอดสักแป๊บนึงครับ เดี๋ยวค่อย แยกย้าย
อ่า สุดๆเลยนะของแต่งทุกอย่างทุกชิ้นให้หมื่นห้า ฉันเถอะ
ริมทะเลกับเหนียวหมูเช้าวันนี้
ล้อ ที่อะไรก็แล้วแต่อะ ถ้าแค่หมื่นห้าที่เหลือก็
ครับ วันนี้พวกผมก็ขอตัวกลับมาก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปได้ในเพจ Control Racing นะครับ